ชื่อเรรัตฟ้าวิรยุพรัตน์ค่ะ อายุ 24 ปี เลเป็นเด็กบ้านนอกค่ะ เห็นในแบบจอแก้วอะเลก็อยากแบบอยากเป็นทุกๆอย่างเลยที่มันอยู่ในวงการบันเทิงค่ะ แซ่บๆอย่างหนูเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นราชินีลูกทุ่งคนใหม่
เฮ้ยสวยจังเลยอะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ครับ
ผู้ชายยืนกันทำไมฮะ
ผมอยากบอก
ครับ
คุณพิธีกรนิดนึง
ครับ
แรกเห็นน้องเรบนเวที ผมขอกดเลยได้ไหม
หมายถึง ถ้าคุณจะกดปุ่มให้พูดชัดๆว่ากดปุ่มฮะ
อ๋อครับผม
อย่ามาขอกดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ครับ
งั้นให้พี่โนกดไปก่อนแล้วผมขอกดซ้ำเลยนะครับ
อย่าเพิ่งดิ มันไม่ได้กดซ้ำเขาเรียกว่าตามกดทีหลัง ตามกดมาทีหลัง
อย่าเลยเราอะเคลียร์เป็นข่าวๆไปเถอะ เออ
ขึ้น
นะครับ
ครับ
น้องเรนมีความฝันอยากเป็นนักแสดงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อยากเล่นแนวไหนคะ
อยากเล่นนางร้ายค่ะ
นางร้าย อย่างน้องเนี่ยเป็นดาราไม่ได้ เป็นนักแสดงไม่ได้เป็นพิตตี้ไม่ได้เป็นได้อย่างเดียว เป็นของพี่
ว่าแล้ว
ไม่ใช่ เป็นนักแสดงในสังกัดของผม
ไม่น่าผมไม่น่าส่งเธอไปอยู่กับจรอยู่กับโจรเลยนะ เอาละเร วันนี้คุณจะต้องทำให้ทุกคนรักคุณให้ได้ 75% นั้นมีความหมายและกันอยากจะบอกอะไรกับเราหน่อยไหมครับ
ค่ะเลก็เต้นอยู่หลังคนอื่นมาตั้งหลายปีอะค่ะวันนี้เปิดซิง บนเวทีในฐานะนักร้องขอโอกาสให้น้องเรคนนี้สักครั้งนะคะนะคะนะคะ
เอาละขอให้โชคดีนะครับนี่คือเร
อย่าลืมกดโหวตให้เรด้วยนะคะ เฮ้ เชฟบะ เอาชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
พร้อมกัน ขึ้นมาพร้อมกัน
ชอบหญิงตรงไหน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 ลองให้ใจบอกหน่อยเถิดนะ ว้าวเชฟบะ เอล26อก35อ้าวหน้าผากโนกนูนบวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบาบะ น่ารักไหมพี่เชฟ slender เออเฮ้อเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีชีกอ เชฟบะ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  กดโหวตให้เรยังคะ เดี๋ยวบ้าให้ดูเดี๋ยวบ้าบะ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  ฝั่งซ้ายไหนคนไหนกดโหวตให้เรยกมือหน่อยแล้ว
กดยัง กดหรือยัง
บะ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 
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
กรรมการเดี๋ยวหนูจัดชุดใหญ่ให้เลยค่ะ
กดเลยกดเลยกดเลย
บะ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  มีเลิกหนอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟบะ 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 เชฟบะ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  เชฟบะ ค่ะ
แค่
โอ้โห คุณผู้ชมทางบ้านเห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมครับกรรมการผู้ชายรุมกดกันใหญ่เลยฮะ เธออยากจะพูดอะไรบางอย่างครับ
เลเป็นโอกาสครั้งแรกเลยค่ะที่เลได้ร้องเพลงถ้าผิดพลาดประการใดเดี๋ยวขอรอบหน้าจะมาแก้ตัวใหม่นะคะ
โถแม่คุณ
แล้วถ้ามาครั้งหน้าแก้ตัวยังไม่ดีล่ะแก้อะไรดี
ก็แก้ตัวนี่แหละ
แก้เสียง
ก็แก้ตัวแก้ไขปรับปรุง คือแบบนี้เล วันนี้เลก็ทำได้เต็มที่แล้ว อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพี่คิดว่าเจ้าของต้นฉบับของเพลงเพลงนี้นะฮะ ก็คืออีกไม่นานเนี่ยเบาหวานก็จะเล่นเขา ความดันก็จะตามมา เพราะฉะนั้นขอไอ้ที่แบบว่าหน่วยก้านดีๆซั่วทรงดีๆ แบบนี้มาประดับวงการลูกทุ่งไว้อีกสักคนหนึ่งเถอะ เราพร้อมที่จะให้โอกาสน้องครับ
เพราะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่านีโน่ชัยยาบอลเชิญยิ้ม กดให้ตั้งแต่ยังไม่ได้ร้องเลยฮะ
แล้วเนี่ย
คือเราเห็นในการเต้นลีลาท่าเต้นมารู้สึกผมประทับใจอยู่ท่อนหนึ่งรักน้องจริงอ้าวอ้าวเนี่ยคือแบบเฮ้ย มันมีลูกสร้อย มันมีลูกสร้อยที่ร้องดีกว่าต้นฉบับ ฮะ ดีกว่าต้นฉบับฮะผมชอบ
5% สุดท้ายมาจากน้องเอิญครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าน้องเรเป็นคนที่สวยมากจริง ๆ หุ่นดีมากแล้วก็เราเห็นกล้ามเนื้อเป็นคนที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นแล้ว เต้นดีแล้วฝึกฝนในเรื่องของการร้องอีกสักนิดหนึ่งเอิญว่ารอบต่อไปเนี่ยจะได้เห็นออร่าในการในโชว์ของน้องที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปได้แน่นอนค่ะ
เอาละฮะด้วยความที่เป็นแดนเซอร์นะฮะเธอใช้ความสามารถในการเต้นมัดใจพวกเรา ถ้าชอบเธอถ้ารักเธอนะฮะเข้าไปดูในแฟนเพจของบัลลังก์เสียงทองแล้วโหวตให้เธอด้วยนะครับแสดงความดีด้วยนะครับก็ได้ไปรอบต่อไปครับนี่ก็คือน้องเร่